รับเงินบริจาคเพราะอะไรเพราะหน่วยงานของรัฐหน่วยงานความมั่นคงมันไม่ทำหน้าที่นะครับทหารไม่มีข้าวกินนะครับทหารไม่มีห้องน้ำทหารไม่มีเสื้อเกราะทหารไม่มีรถกระบะทำไมกองทัพหรือรัฐบาลไม่จัดหาให้ก็ความล้มเหลวมันก็เลยต้องไปพึ่งใครอินฟูอินฟูก็เลยดังกลายเป็นฮีโร่ทุกวันนี้
สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ปล่อยทหารก็ทำไปเถอะครับนะมีทหารมีอินฟู พอแล้วรัฐบาลไม่ต้องไปลงคือไปลงก็คือไปโหนชายแดนก็คืออะไรต้องการได้คะแนนนิยมไม่มีอะไรชายแดนนายกลงไปก็เท่านั้นไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเชื่อผม เอาเวลาเนี่ยไปดูเนี่ยไอไอโลกแห่งความเป็นจริงอะไรเดอร์เนี่ยแสนกว่าคนนะ ไปดูครับเขาตั้งใจทำมาหากินกฎหมายและกฎระเบียบเยอะแยะเลย นะครับนะ นะครับเข้าใจนะไปดูเรื่องจริงอย่ามัวแต่หาเสียง สี่เดือนเนี่ยเวลามันสั้นไปแก้ปัญหาไอ้ที่มันมันควรจะแก้ เนี่ยเนี่ยไรเดอร์เนี่ยไอ้พวกแอปพวกนี้เอาเปรียบเขาหนักเลย นะครับนะผมไม่ได้พูดเรื่อยๆนะผมฟังมาแล้วก็คุยกับไอ้คนที่เขาขับเนี่ยเขาเป็นผัวลูกน้องผมเองอะนะครับนี่เล่าให้ฟัง นะนะครับนะนะฮะเข้าใจนะ นะครับจริงไหมครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เดย์ด้วย นะครับพรรคภูมิใจมีผลงานอะไรบ้างครับไม่ทราบต้องไปถามเขาดู นะครับผมไม่ได้อยู่พรรคภูมิใจไทยนะลองถามก็ดูว่าเขามีผลงานอะไร นะครับอาจารย์ครับจำเลยขยายยื่นอุทธรณ์ได้กี่ครั้งโอ้ยขยายกี่ครั้งก็ได้แล้วแต่ศาลจะอนุญาต ถ้ามันมีพฤติการพิเศษ นะครับลงเข้าไปใน Google แล้วพิมพ์คำว่าขยายอุทธรณ์ปวิพมาตรามันขึ้นมาเลย นะครับเดี๋ยวนี้ เอ ไอ มันสามารถจะให้คำแนะนำเบื้องต้นได้เพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์เดพูดอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเน้นเรื่องการพูดที่สร้างสรรค์ นะครับสร้างสรรค์ <coughs> นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นไปดูแลครับ เนี่ยแม่คงแม่ค้าตามตลาดนัดตามตลาดสดผมไม่เห็นมีรัฐบาลไหนลงมาเลยนะครับทำไมไม่ลงไปกลัวแม่ค้าด่าดิไม่ไปนะไปดูดิขายของไม่ได้ตลาดนัดตลาดค้าส่งลำบากหมด <coughs> ไปดูครับ ไอ้คนเขาเดือดร้อนจริงๆไม่ค่อยไปแล้ว นะครับไปแต่ชายแดนเขมรไปทำไม นะกระแสชาตินิยมเต็มไปหมดแล้ว นะครับบางคนบอกเอ๊ะทำไมเอ่อทหารต้องไปพึ่งอินฟู เพราะอะไรครับเพราะระบบราชการล้มเหลวการเบิกจ่ายงบประมาณล่าช้างบประมาณก็เยอะ นะครับแต่ไม่มีระบบการจัดการที่สามารถจะไปซื้ออาวุธ สร้างรั้วซื้อรองเท้าซื้อเสื้อเกราะซื้อโดรนซื้ออะไรต่างๆมันล่าช้า นะครับ นะผมไปฟังคำบรรยายคำ ในงานสัมมนาเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่า ถ้าทุกวันนี้ยังมีวีรบุรุษมีอินฟู นะครับคนต้องไปพึ่งอินฟูต้องไปรายการโหนกระแสต้องไปร้อง อ่าเขาเรียกอะไรทนายดังอะไรต่างๆมันแสดงให้เห็นว่าระบบล้มเหลว นะครับถ้าเป็นกระบวนการยุติธรรมก็คือระบบงานตำรวจล้มเหลวคนก็ต้องไปโหนกระแสไปหาอินฟูดังไปหาทนายดังแสดงว่าอะไร ระบบราชการล้มเหลว ผมถามมาแล้ว นะครับเขมร เอ๊ะทำไมจะสร้างรั้ว นะครับต้องมีอินฟูรับเงินบริจาคเพราะอะไรเพราะหน่วยงานของรัฐหน่วยงานความมั่นคงมันไม่ทำหน้าที่ นะครับทหารไม่มีข้าวกิน นะครับทหารไม่มีห้องน้ำทหารไม่มีเสื้อเกราะ ทหารไม่มีรถกระบะ ทำไม กองทัพ หรือรัฐบาลไม่จัดหาให้ก็ความล้มเหลวมันก็เลยต้องไปพึ่งใครอินฟูอินฟูก็เลยดังกลายเป็นฮีโร่ทุกวันนี้นี่คือปัญหาว่า ทำไม พึ่งพาหน่วยงานของรัฐไม่ได้ นะครับนะเนี่ยอย่างเขมรเนี่ยเห็นชัดเลยนะเครื่องเสียงก็เป็นของอินฟู นะครับแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์ก็ต้องของอินฟูก็แสดงให้เห็นว่างบประมาณทหารปีละเท่าไหร่สองแสนล้านเนี่ยมันเอาไปทำอะไร เงินพวกนั้นเอาไปทำอะไรงบรับงบอะไรต่างๆไปทำอะไรคือความล้มเหลว นะทหารก็อยากจะได้มาม่า นะอยากจะได้อยากได้นู่นได้นี่อยากอะไรต่าง ปรากฏว่าไงกองทัพจัดได้ไม่ได้ครับต้องใครพึ่ง อินฟูต้อง อย่างที่เมื่อวานนี้นายกอนุทินพูดเนี่ยมันจริงๆมันเป็นหน้าที่ของรัฐรัฐบาลต้องเข้าไปดูแลทหารชายแดนเมื่อวานนี้นายกอนุทินพูดนะเขายังยอมรับความจริงนะนายกคนนี้ยังยอมรับความจริงว่ามันก็คือความล้มเหลวของระบบราชการไงความล้มเหลวของกองทัพฝ่ายความมั่นคงความล้มเหลวของรัฐบาลไง นะครับเรื่องการลบงบประมาณปีละสองสามแสนล้าน แต่ปรากฏ ต้องให้ประชาชนแก้ปัญหากันเองการขับไล่เขมรก็ต้องไปนะ นะทหารก็ทำอะไรไม่ได้ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ต้องให้อะไร อินฟลูเอนเซอร์ไปขับไล่ คือความล้มเหลว นี่แหละคือความล้มเหลวครับ นะเข้าใจไหม นะฮะ มันนะครับนี่คือความล้มเหลวมาสะท้อนความล้มเหลวของรัฐบาลไทยของอ่าฝ่ายมั่นคงความมั่นคงไทยต่างจังหวัด สามจังหวัดชายแดนใต้ที่อะไร นะครับที่มีการปล้นร้านทองอ่ะนาราธิวาสหรืออะไรนะครับ นั่นโจรมากันแปดคนสิบคนปล้นร้านทองไปตั้งเท่าไหร่สามสิบกว่าล้านหนีออกนอกประเทศไปแล้ว งบประมาณชายแดนใต้ก็โอ้โหมากมายมหาแสนมีงบประมาณตำรวจทหารมากมายเอาไปทำอะไรอะ สุดท้ายก็จับอะไรใครไม่ได้เลยต่อไปก็ต้องให้อินฟลูเอนเซอร์หรือนักสืบเอกชนไปจับหรือเปล่านี่ก็คือความล้มเหลวพี่น้องประชาชนเวลาเราดูเนี่ยโอ้โหนะ เราดูเนี่ยปัญหาชายแดนไทยเขมรเนี่ย นะเขมรมาอยู่บ้านหนองจานกี่ปีแล้ว นะครับ ท่านดูข่าวนะที่สระแก้วนะเขมรมาอยู่บ้านหนองจานกี่ปีและก่อนหน้านั้นเนี่ยฝ่ายความมั่นคงความมั่นคงทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งฝ่ายปกครองเขาทำอะไรกันเขาไม่รู้เหรอเขมรมาอยู่ในประเทศไทยตั้งนานแล้วเขาไม่ทราบหรอครับว่าเราต้องขับผลักดันหรืออะไรต่างๆ พี่น้องคิดว่ายังไง นะครับปัญหาพวกนี้มันหมักหมมมานะ อยู่กี่ปี นะครับพอถึงวันหนึ่งพอมันมีปัญหากระทบกระทั่งชายแดนขึ้นมานะครับก็เริ่มมาเริ่มปัญหาเกี่ยวกับชาตินิยมมาแล้วก็แก้ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยทั้งผู้ว่าทั้งตำรวจทั้งทหารทำอะไรได้ไหมต้องให้อะไร อินฟลูเอนเซอร์ไปทำหน้าที่ขับไล่เขมรออกจากประเทศไทยนะครับก็แสดงให้เห็นว่าอะไร ความมั่นคงทหารรัฐบาลที่ผ่านๆมาล้มเหลวหรือเปล่าครับ ล้มเหลวหรือเปล่าครับ นะครับนะครับที่ผ่านๆมาลองไปถามรัฐบาลก่อนๆดูครับอาจารย์นั่นน่ะสิ รัฐบาลบางบางบางรัฐบาลก็มาจากการยึดอำนาจ นายกก็ยศยศพลเอก เออ แล้วเขาทำอะไรกันทหารที่ผ่านๆมาทำอะไร น่าน่าคิดไหม นะครับและปล่อยกัมพูชงกัมพูชาอยู่ในบ้านหนองจานกี่ปีแล้ว นะครับเข้าใจนะฮะ เออนะ นี่แหละเป็นเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะจำไว้เลยนะครับตราบใดที่คนต้องไปออกรายการโหนกระแสคนต้องไปติดต่ออินฟลูเอนเซอร์คนต้องไปขอความช่วยเหลือจากทนายดังทนายดังเนี่ยนะ ก็แสดงให้เห็นว่าระบบราชการล้มเหลวตำรวจไม่ทำงานงานไม่คืบหน้าไม่สนใจประชาชนฝ่ายปกครองไม่สนใจ นะทหารก็เหมือนกันครับ ก็แสดงให้เห็นระบบความมัน ระบบทหารก็มีปัญหา นะครับเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยขับไล่ทหารก็ไล่ไม่ได้ ต้องให้อินฟูไปไล่ เงินก็ไม่มีเจ้าตู้คอนเทนเนอร์ไปก็ต้องไปไงต้องให้ต้องรับบริจาคข้าวของข้าวปลาอาหารไม่มีกินอินฟูก็ต้องจัดฮะก็คือความล้มเหลวแบบที่ท่านนายกพูดเมื่อวานนี้ถูกต้องเลย นะครับอืม เข้าใจนะครับ อืมเนี่ยต้องให้อินฟูบ้างให้พระบ้างหาเงินมาสร้างรั้ว มันก็คืออะไรล้มเหลว นะครับอืม นะครับนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้คิด นะครับก็กราบขอบพระคุณที่คนดูเยอะนะฮะทั้ง Facebook YouTube TikTok ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปก็ให้ข้อคิดนะ เนี่ยก็สอดแทรกด้วยข้อข้อกฎหมายธรรมะ เตือนสตินะหลายๆอย่าง นะครับตื่นขึ้นมาก็ขอให้มีความสุข นะครับนะก็อย่างฟังรายการอาจารย์เนี่ยก็อยากให้มีความสุข อืม นะครับนะ อืมนะมีคนบอกถ้าหน่วยงานราชการทำอะไรไม่ได้ก็ลาออกไปแต่เขาเขียนแรงนะผมไม่กล้าอ่าน นะกลัวต้องไปกินข้าวเย็นที่สระแก้วอืมนะครับ เอฟ ซี เราก็เขียนแรงนะผมจะอ่านเฉพาะถ้อยคำที่สุภาพ นะครับระบบรัฐ นะครับ การทุจริตคอร์รัปชันก็เต็มบ้านเต็มเมืองทำอะไรจัดซื้อจัดจ้างก็ต้องมีเงินทอน นะครับจะซื้อนั่นซื้อนี่ก็มีเงินทอนผมว่าทุกหน่วยงานราชการนี่แม่งก็จะมีแต่เงินทอนอ่ะ จะซื้อนู่นซื้อนี่มีเงินทอนหมดนะไม่มีไม่มีแล้วครับประเภทระบบโปร่งใสในประเทศ นะ นะ อืม ทำมีทำไมยังมีร้านกัญชาเปิดเยอะ นะนะครับนะครับมันก็ต้องจ่ายสวยนะแค่นี้เองไม่ต้องถามหรอกครับ อะไรที่กฎหมายห้าม นะครับมันก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะ